ชี้เดือดจังวะ Kayna ตีบอทตายทุกคนโหดไหม <laughs> อะไรกันครับเนี่ยเก็บเมกาไปใน1 นาที 34 วินาที What the fuck Mega kill Mega kill Mega kill Oh my god พระเจ้าจอร์จนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย Oh my god Oh my god Oh what the fuck man <laughs> Oh my god นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย <laughs> Oh my god Mega kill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  Oh อาเกิดเปิดมา Mega kill Mega kill Oh my god <laughs> นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ my god ชิบหาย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  อะ Kayna ไม่ตาย ถ้า Kayna ไม่ตายเราจะออกแท้งไปทำไม Kayna กลายเป็นอมตะไปแล้วทุกคน Oh my god Oh my god Oh my god โอ้ว้าว นี่มันอะไรกันครับเนี่ย แม้แต่หมอจะไม่สามารถทำลาย Kayna ได้ What the fuck Oh my god ดูดิครับทุกคน อย่าปั่นเลย ดูดิ โอ้ โหพระเจ้าจอร์จ นี่มันอะไรกัน โอ้ my god โอ้โห มีวินาทีประวัติศาสตร์ ดูดิ GM อย่าแบนผมนะเว้ยไอดีที่ผมเพิ่งสร้างมาไม่ถึง5 นาทีนะ เฮ้ย ดูดิ สุดยอดไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวเคเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น สวัสดีคุณเจนิดด้วยนะครับยินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับ วินาทีประวัติศาสตร์พระเจ้าจอร์จดูดิครับทุกคน โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากนั่นมันคืออะไรนั่นน่ะ พลังมันช่างทรงแสยานุภาพเยี่ยงนัก
เฮ้ยแม่งแรงจริง พลานุภาพมันสูงส่งมากเลย
<laughs> สุดยอดไปเลยนะครับน้องๆ บอกเลยมา5ค่าก็ตบเรียบอะเมื่อกี้4 นาทีสร้างความเสียหายไป150,000 แล้วความเสียหายไปแล้วความเสียหายไป แล้วความเสียหายไป190,000เอ้ยอยากปั่นเลยอ่ะมันเป็นดี tutorial นะครับมันเป็นดี tutorial นะ